บัดนี้ฟังบทสอนสำนวนก่อนสุนทรเทศน์วนพระเวทต่อเรื่องได้ทันแหลงเทศนา กล่าวถึงองค์พันฟ้าพญาเวสสันดรพร้อมบังอ่อนมเหสีเมียงมัดเสนางแก้ว กับทั้งบุตรตาลางกษัตราภาคไพจากเวียงชัยสุดางข้าวแค้นเจ้าเมื่อยแค้น ตัวขับหนีจากแฟนนี่ละเทศไก่ตาม อานิจจาชีวิตลูกพญาจอมฟ้าคิดแล้วสงสารนางกษัตริย์ผู้ทุกข์ยากสากได้พ่อทุกคนสิจนได้สำใด ต่อแต่นี้ก็สิได้เดินตีนเป่าธรรมดาพระก็จะดอมนางมิ่งมัดสีสีฟาง อุดสาวเนื้อลากันหายเจ้าเจียองค์ชาลีนอเนื้อพระวันได้สิซอยเอา จางว่าอ้อมอ้อมเบากับทั้งลองเดินทาง งางจากสีพี่มากับพันข้ามีบาน หลายสถานพนาใหม่แนวไผ่โคกป่าองค์พญาหลวงลำลายมองก็ทองทาง ตัวที่พร้อมไปก็พอคอยตามจากความงามดอมเขาก็เล่าเลยล่ายาย เห็นคนสันจนภายแก้มไผ่กะทามไทยเอาสิเข้าป่าไม่ประสงค์สร้างสวนเสียนคือได้ยินไหมเล่าเขาวงกดอยู่ใส่นอเขาก็ว่าบ่หุ่นตูข้างหากบ่คืน จากว่าเลยไปแท่ทางใดบ่หอมมีแต่ว่าอ้อมอ้อมวงกดนั้นหากอยู่ไกล ไปบ่ไปเห็นแล้วแนววงกดดอยใหญ่จากว่าไกลและไกลบ่เคยได้ดอกทองถึง พระก็เลือกเรื่องเว้ากับคนอยู่กลางป่าก็เลยลาอย่างใหญ่ไก่เขาก็เทียนเขา ง ตัวบ่มีบอนเอานกเขาป่าไผ่นามาเสเวทนาทุกแทบสิทนบ่มีใด เขียนไปมาก็เลยให้อยู่กลางไผ่ใต้ต้นดู หากฝนไม่มาปูน้ำตาไหลสู่พื้นทั้งสะอื้น เขียนสะอ่อนนั่นละนาง สาทาง โอ้ย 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 น้อง ทั้งลองลูกน้อยอ่อนย่านป่าไผ่หนาเวทนาด้วยคำจังแม่นกำสองน้อย แม่พระพ่อยก็เลยเศร้ากำของเอาเจ้าอย่าแอวคำเอือ แม่บ่เลยลูกแก้วอย่ากลัวยามสันสาย ผักพ่อข้าวแล้วก็ยายเปลี่ยนไปเหวเห็นทางเราเวียนเวียนหัวดอกอ่อนแห้งอยู่ลาง ผู้พาตันอยู่ทางหน้าสุกาบ่เว้นวางทางแห่งขับแคบก้อยเตียนก็ต้องต้อยต่อ ทุกหลายดี ทุกหลายเด้เพิ่งสิพ่อมัดสิจมน้ำทาง เมื่อบ่ว่างกันหาอ่อนอุลาทั้งไห้ อุกพระไทยหนหอนอยู่กลางดอนทุกขเวทเนียดว่าพ่อยภาคบ้านมัดสิเศร้าง่วงเหงา องค์พระเวทจำเจ้านกเจ้าต่อนางมัดสินทุกวางกับเมามีคอยทนเอาไว้ ทนไปสามเสียนนวลทวินน้องอย่าจมเสือว่าความโศกตรมไผกะหนีบ่มุมดอกเมืองใต้เจ้าไฟกามนะสองคนเฮากะดังดามบ่อาจกายไก่หนี โลกโลกีมานานุษก็ยอมหวนเห็นพร้อม ขอแต่นุ่งนางไทยกระทำใจให้ตั้งเที่ยงเย้ยเพียงโซเส ประสงค์ส เจ้าตัว มัน นานเท่าน้ำมันเสีย พระเวทพามัตสีรานหมดวันดันป่าใหญ่30 โยชน์ย่างได้พระอินทร์ยอก็ซอยทางลู่หอดทางเจตลาดนครหลวง ภาคศาลาแค่เมืองบ่ได้เครื่องคำวอนไผกะอ่อนซ้อนโดนดอกเห็นดงโพธิราชสงสารศาสตร์เจ้าฟ้าผู้เดินดันเจ้าเที่ยวไพ พญาเจตราชได้มาตอนรับปราศัยสิขอไปคารวะพอพญาขึ้นบ้าน องค์พระสันดอนตาลอย่าไปเลยบ่ได้ดอกแม่แต่พระแม่เจ้าไปทูลเว้ากะบ่คือ ขอพักน้ำมุมมือแล้วสิตามลาไป ขอขอบใจราชาผู้ทรงทรงเอื้อองค์พระราชาเจ้าเชิญเอาเจตลาดบ่สามารถสิรับได้หากเครื่องเจ้าดังกัน ทุกระวังนี่นานฉันสิออกบำเพ็ญ เห็นสิไปเนาไพดังกระใจจงตั้ง หวังสิไปถึงมองวงกฏกำหนดบวชบารมีก็ไว้ทรงสิสร้างสวนเสียง พระยาเจตราชเสียนดอกไห้วังบ่กังขาตามพระไทยราชาพระเวทวงวันเสื่อม เมื่อไม่มากับกุนเกือมบริการน้ำสูงจนว่าหอดปากดงหิมพานยานเยินดอกทางเขาสู่เขา ทางนั้นเป็นพ้องเขาดอกเขตด่านวงกดตั้งนายพานเจตบุตรคอยระวังหลังน้ำยายมีคนเขาในเขาไปบังเบียดเป็นแต่ราชทูตเจ้านกองเงาทานพระยา เสด็จพระราชเจ้าฟานพอสั่งกะคืนวัง ยังแต่สันดอนพาพัมมัสีสีฟ้า ม กับทั้งบุตรลามสองลาสิออกยางทางแห่งคับแคบด้วยนกเป็นห้วยก็หอมผาม สีกษัตริย์เจ้าฟ้าก็เข้าป่าเดินจรอ่อนซ้อนน้ำเสียงนกบางชะนีโอยอง บางพองเป็นแนวไหวห้าวหินหอยตาดเดียละราดมูไม่ไพ่กวางเจอเหินหอม จังว่าห้อยมูไม่มุงมืดบังตามพระองค์